งั้นเราก็แค่
อาจารย์ครับ
ขาเชิญค่ะ
โทษทีครับตอนอาจารย์พูดถึงเรื่องคุณค่ากับคุณภาพอะครับอาจารย์ ผมรู้สึกว่าคุณภาพเนี่ยอาจารย์มีตัวชี้วัดที่ชัดเจนคือความสอดคล้องของมันทั้ง5บทใช่ไหมครับมันคือคุณภาพ แต่พอคุณค่าเนี่ยอาจารย์พูดเหมือนว่าคุณค่ามันเกิดจากคนที่มาหยิบงานเราไปอ่านเขาเห็นคุณค่ามัน
ใช่
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่ามัน ตัววัดมันไม่เที่ยงเลยอะครับถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้สนใจงานแบบนี้ งานเรากลายเป็นงานไม่มีคุณค่ามันมีอะไรที่ทำให้อีก keyword หนึ่งที่ผมได้ยินจากอาจารย์คือมันเหมือนมันสร้าง Impact ต่ออาจจะเป็นสาขาวิชาที่เราเรียนหรือวงสังคมวงการที่เราอยู่ก็ได้เนาะ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์
อันนั้นก็เรียกว่าเป็นคุณค่าเหมือนกัน นั้นคุณค่ามันมองหลายอย่างมันมองคือคุณค่าในทำให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ให้กับสาขา
อืม
ก็เรียกเป็นงานที่มีคุณค่าเหมือนกันหรือเป็นงานที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในสังคมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดการพัฒนาในเชิงที่ดีขึ้น กับกลุ่มที่เราไปทดลองใช้หรือว่าตอบโจทย์นโยบายของประเทศชาติได้ด้วย
อืม
แบบนี้ก็มีคุณค่าแล้ว ได้เหมือนกันหมดซึ่งเชื่อไหมว่าพอมันมีสิ่งเหล่านี้ค่ะคนก็จะมาหยิบเราไปใช้ไอ้สิ่งที่ครูบอกคือคนหยิบไปใช้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามหลัง
อืม อืม
หลังจากที่เราสร้างองค์ความรู้ขึ้นมาแล้ว
อืม
หลังจากที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวไอ้การหยิบยืมเนี่ยมันจะตามมาเอง
อืม ครับ
แต่ตัวชี้วัดอาจจะไม่ได้ชัดนัก
ใช่
เพราะว่าอะไรมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ ในตอนช่วงเนี้ยโอ้โหงานกำลังต้องการมากเลยไอ้เกี่ยวกับการสอนออนไลน์
อืม อืม
การทำยังไงเกี่ยวเมื่อโควิดมาจะต้องปรับตัวยังไง New Normal มาอย่างเงี้ยตอนนี้มีคุณค่ามากเลยงานประเภทเนี้ยเพราะเขาต้องการ
อืม ครับ
แต่เมื่อบริบทสังคมเปลี่ยนไป อีก10ปีข้างหน้าทุกคนใช้ดิจิตอลหมดแล้วอ่ะ มันเทคนิคการสอนออนไลน์เป็นยังไงคนไม่อยากรู้แล้ว มันอาจจะไม่ใช่คุณค่าณตอนนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะนั้นคุณค่ามันจะเกิดขึ้นณช่วงจังหวะ
อืม
หนึ่ง
แล้วอย่างนี้เราควรเลือกแบบไหนครับอาจารย์สมมติว่าเรามองเห็นประโยชน์มันในอนาคตเนาะเฮ้ยมันมีคุณค่าแต่ตอนนี้ความสนใจยังอาจจะยังไม่เกิดแต่เราสนใจเรื่องนี้แล้วเราเชื่อว่ามันมีคุณค่า แล้วเราเลือก
เราเลยต้องมองภาพให้มันก้าวขึ้นไป
อืม
นั้นเวลาเราจะดูได้ไงว่างานเราอยากจะตอบโจทย์ในโลกในอนาคตใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูตัวอย่างหรือดูงานวิจัยอะค่ะ
อืม
อย่าพยายามดูงานย้อนอดีตให้มาก
อืม
ถ้ายิ่งเราไปดูงานวิจัยที่งานในอดีตที่ผ่านมา10ปี5ปี6ปี7ปี8ปีหรือ2ปี3ปีก็แล้วแต่เรากำลังพยายามทำงานที่มันไปเหมือนกับงานในอดีตอยู่
อืม
นั้นเราเลยต้องใช้งานวิจัยต่างประเทศมาร่วมด้วยทำให้เราเห็นไอเดียใหม่ๆเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่างานต่างประเทศเนี่ยเขามักจะมีอะไรใหม่ๆใส่เข้ามา
อืม
นั้นนี่คือเหตุผลและความจำเป็นที่ว่าทำไมตอนทบทวนวรรณกรรมเนี่ยอย่าดูแค่งานในประเทศนะ เพราะงานในประเทศเนี่ยมันคืองานที่ในอดีตที่เขาทำกันมาแล้ว ถ้าเราจะไปดูของเขาก็แปลว่าเรากำลังจะเอาความคิดเก่าๆมาปลูกฝังในงานเราอีกรอบหนึ่ง เราต้องไปหางานใหม่ๆมาผสมผสานร่วมเข้าไปด้วยต้องมีงานต่างประเทศมาร่วมกันจะได้เติมความใหม่เข้าไปในงานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้ได้ประเด็นใหม่ๆจากงานต่างประเทศด้วย
อืม ความใหม่สะท้อนคุณค่าป่ะครับอาจารย์
ความหมายสะท้อนคุณค่าสะท้อนองค์ความรู้ใหม่ก็มีคุณค่าอยู่เนาะ
อ๋อ
ถูกไหมได้องค์ความรู้ใหม่นะอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคุณค่าที่สำคัญเลยแหละนั้นรุ่นน้องเราอาจจะสนใจงานเราไง
อืม อืม
เพราะรุ่นน้องเรามาเรียนแล้วก็อยากได้ความใหม่เหมือนกันนั่นแหละเขาก็จะมาดูเอ๊ะงานไหนรุ่นพี่ใหม่ๆบ้างเขาก็จะหยิบไป
อืม อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนี้ผมว่าคุณค่ามันก็ชัดขึ้นเนาะ ว่าแบบเออมันอาจจะ
ใช่ ครูอาจจะพูดน้อยไปนิดนึง <laughs> ให้ความสำคัญมันน้อยไปหน่อยเมื่อกี้นี้ตอนแรก
<laughs> เพราะผมรู้สึกว่า คือผมรู้สึกว่ามันน่าเป็นห่วงตรงที่ถ้าเราเห็นตัวชี้วัดมันไม่ชัดนะครับแต่ว่าสองอย่างที่ได้ยินจากอาจารย์คืออาจจะเป็นเรื่องนโยบายใช่ไหมครับมันตอบโจทย์นโยบาย กับมันตอบโจทย์ ความใหม่ก็ได้หรือความต้องการคือแม้กระทั่งความต้องการทางสังคมผมยังเป็นห่วงเพราะว่ามันมีกลุ่มย่อยยิ่งสมัยนี้มันมีกลุ่มย่อยความสนใจเยอะมากมันเป็นนิชหมดแล้วใช่ไหมครับ การที่เราจะเป็นแมสจริงๆถ้าไม่ใช่อย่างโควิดแล้วเป็นออนไลน์เนี่ยก็ยากเหมือนกัน เนาะ
ใช่ใช่ เนี่ยแหละ ดีค่ะเราอยากให้มีตัวนี้เป็นจุดตั้งต้นเวลาหาปัญหาวิจัย นะคะหรือเวลาเดินเรื่องการกระบวนการทำวิจัยก็ให้คีปตรงนี้เอาไว้ มีประเด็นอย่างอื่นอีกไหมคะแหมประเด็นน่าสนใจทั้งนั้นเลยอ่ะมีประเด็นอะไรแลกเปลี่ยนไหมคะหรือว่าเป็นความสนใจแบบนั้นแบบนี้ปัญหานี้หนูไปเจอมาผมไปเจอมา มันพอจะมาพัฒนาเป็นงานวิจัยได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมคะมีใครอยากจะแลกเปลี่ยนบ้างไหมเอ่ย
ถ้างั้นอยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำ วิธีการ ตั้งคำถามหรือปัญหาให้มันเห็นเป็นภาพงานวิจัยมากขึ้นได้ไหมครับ ผมเชื่อว่าผมเท่าที่คุยพวกเราคุยกันนะครับเรานัดคุยกัน
วิ
ก็ทุกคนมีความสนใจมีปัญหาเกิดขึ้นแหละแต่ไม่รู้ว่ามันจะเอามา implement ให้มันเป็นวิจัยได้ยังไง
ลองเรายกตัวอย่างมาสักปัญหาหนึ่งได้ไหมอะ ลองสักปัญหาหนึ่งได้ไหมคะที่เราเนี่ยมีประเด็นตรงเนี้ยแต่ไม่รู้จะทำเป็นวิจัยได้ไหมหรือทำวิจัยดีไหม
อืม
มีไหมคะ
อืม
ของใครสักคนหนึ่งก็ได้
มีใคร ในระหว่างที่น้องๆคิดผมยกตัวอย่างอย่างนี้ครับอาจารย์เวลาน้องๆเขาพูดถึงเพื่อนๆน้องๆเขาพูดถึงปัญหาเนี่ยเขาจะพูดถึงภาพกว้างไปเรื่อยๆ
มีไหมคะ
แต่เขาเห็นปัญหานะครับแต่ว่ามันจะกว้างไปเรื่อยๆ เนี่ยแล้วพอจะให้มันให้ตกลงอาจารย์ก็จะถามอาจารย์ปอจะถามว่าตกลงจะทำอะไร ให้มันแคบลงให้มันเป็นจุดเนี่ยผมก็เลยคิดว่าถ้าอาจารย์มีไกด์ให้ว่าเฮ้ยปัญหากว้างๆเนี่ย ทำยังไงให้มันเห็นว่า part ไหนหรือตรงไหนมันหยิบมา เป็นงานวิจัยได้มันอาจจะช่วยในการน้องสโคปเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อืมถ้าคำแนะนำของครูนะถ้าเรามีปัญหากว้างๆอยู่แล้วอะค่ะเราลองไปแตกย่อยปัญหานั้นๆอีกสักหน่อยหนึ่งได้ไหมล่ะว่าในปัญหานั้นๆเนี่ยมันมีประเด็นอะไรที่มันเกิดขึ้นหรือมันเกี่ยวข้องกับปัญหานั้น
อืม อืม
ถูกไหมคะเช่นสมมตินะเช่นปัญหากว้างๆคือปัญหาคือตอนนี้โรคโควิดมันแพร่ระบาดกว้างขวางมากเลยรอบเนี้ยกว้างกว่ารอบแรกมากเลยอะแต่ปัญหาย่อยๆมันเกิดจากอะไรเกิดจากพฤติกรรมของคนหรือเปล่าเกิดจากการ ไม่ระมัดระวังตัวเองหรือเปล่าคือเราไปหาปัญหาประเด็นย่อยๆให้มันเฉพาะจุดลงไปอีก
อืม
เพราะเรามองประเด็นใหญ่คือปัญหาคือการแพร่ระบาดโควิดถูกไหมคะที่มันกระจายเยอะ แต่ประเด็นย่อยๆมันคืออะไรล่ะมันอยู่ที่พฤติกรรมหรือความเชื่อของบุคคลหรือเปล่าหรือมันอยู่ที่ อะไรมันอยู่ที่ปัญหาเศรษฐกิจหรือเปล่าคือมันอยู่ที่อะไรกันแน่ลองไปดูตรงเนี้ยย่อยๆให้มันละเอียดลงไปอีกนะคะบางคนบอกก็ไม่ได้อยากติดโควิดนะ
อืม
แต่มันก็ต้องเดินทางอ่ะมันต้องทำมาหากินอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอเดินทางปุ๊บมันก็เลยมีโอกาสเสี่ยงเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ยเนอะไหมคะมันก็เลยกลายเป็นจุดนี้แหละคือจุดที่เป็นปัญหา อย่างเงี้ยหรือบางจุดก็คือว่าก็อยากใส่นะไอ้หน้ากากเนี่ย แต่บางทีอ่ะมันก็หน้ากากเรามันก็มีราคาด้วยบางทีอาจจะมีเรื่องปัญหาเศรษฐกิจมาร่วมด้วยเราก็เลยไม่สามารถที่จะใส่ได้ตลอดเวลา ไอ้จังหวะไม่ใส่นี่แหละคือจังหวะของความเสี่ยง อย่างเงี้ยค่ะหรือเป็นหน้ากากที่ไม่มีคุณภาพไปซื้อมาแบบถูกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนั้นเราก็ต้องไปดูว่าปัญหาตรงไหนกันแน่ที่มันเป็นปัญหาที่มันน่าสนใจหรือมันเป็นประเด็นที่อย่างที่ครูบอกแก้ไขได้
อืม
โดยใช้งานวิจัย
อืม
สำคัญมากเลยนะปัญหาบางทีเราเจอเยอะแยะมากมายกระจายเต็มไปหมดเลยนะแต่บางปัญหามันเกินขอบเขตของนักวิจัยที่จะไปแก้ อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลย เพราะเรามีเวลาแค่เทอมเดียวนี่ครูพยายามเน้นมีเวลาการทำวิจัยแค่เทอมเดียวอันหนึ่งปีให้เต็มที่เลยให้ปีหนึ่งเต็มที่เลย อะไรล่ะที่แก้ได้ภายในช่วงเวลาแค่นี้ ทำอันนั้นก่อน อะไรที่มันโหยิ่งใหญ่ดูแล้วต้องใช้เวลาเยอะแยะมากมายตัดทิ้งไปก่อนค่ะเอาไว้ไปเรียนปริญญาเอกหรือไปเรียนต่อค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่ปัญหาที่ทำได้ในระยะเวลาอันจำกัดทำได้ด้วยตัวเราคนเดียว อะไรที่มันใหญ่เกินไปต้องโอ้โหต้องใช้สรรพกำลังเยอะต้องใช้ทีมงานเอาไว้ก่อน อย่างเงี้ยเช่นชนาธิปบอกจะทำค่าย
อืม
แบบเนี้ย ทำได้ด้วยคนเดียวหรือเปล่าถ้าทำได้ด้วยคนเดียวเอาอยู่จบทำไปเลย แต่ถ้าต้องไปอาศัยวิทยากรมาให้ความรู้เรื่องนี้วิทยากรเรื่องสุขภาพวิทยากรเรื่องยาเสพติดวิทยากรโอ้โหอาศัยหลากหลายแหล่งเหลือเกิน คุ้มแม้กับการที่จะทำ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะนี่เราต้องประเมินเพื่อนำมาสู่ว่าจะลงมาสู่สิ่งที่เราจะทำ
อ๋อมันอยู่ที่เราสโคปเรื่องว่าเราจะทำให้มันกระชับให้มันแบบว่าเห็นผลคือมองภาพในตัวเองก่อนว่าเราจะไปศึกษากับใครเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ต้อง scope แบบนั้นนะคะและงานมันก็จะพอเหมาะพอควรแล้วก็เป็นไปได้
พอกำลังที่เรามี <laughs> โอ้
ประเด็นก็คือปัญหาใหญ่ๆแตกให้เป็นปัญหาย่อยๆ ให้ได้ก่อน เพราะปัญหาเราเมื่อกี้ประเด็นก็คือว่าปัญหามันกว้างมากถูกไหมคะ ลองไปดูไอ้กว้างๆเนี้ย มันมีจุดย่อยๆอะไรบ้างและที่สำคัญนะอันนี้สำคัญสำหรับนิสิตที่เป็นบัณฑิตศึกษานะคะ มันต้องตรงกับสาขาที่เราเรียนด้วย อันนี้สำคัญนะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าวุฒิที่ได้ไม่ตรงกับสาขาที่จบ นะไหมคะเช่นอย่างครูเนี่ยครูสมมติว่าครูสอนสาขาวิจัย วัดประเมินนั้นนิสิตในสาขาครูเขาต้องเน้นทำวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาองค์ความรู้หรือสร้างเครื่องมือหรือทำใช้กระบวนการวิจัยในการแก้ปัญหา นั้นงานของงานในศาสตร์ก็จะเป็นประมาณนี้นั้นงานที่เราจะทำก็เหมือนกันต้องดูว่าที่เราจะทำเนี้ยมันสอดคล้องกับศาสตร์หรือว่าวุฒิที่เราจะจบไปหรือเปล่า นั้นพอเราได้ประเด็นปัญหาปั๊บก็เลยจำเป็นต้องมาคุยกับ advisor ว่าเอ๊ะอันนี้มันอยู่ใน scope ของขอบข่ายของ วุฒิปริญญาของเราไหมถ้าอยู่ในกลุ่มสาขาหรือกลุ่มในศาสตร์ของเราก็ไม่มีปัญหา ก็เรียกว่าต้องดูประกอบกันด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปทำวิจัยทางการตลาดอย่างเงี้ยไปหาเรื่องผู้บริโภคไปกันใหญ่เพราะเราเป็นนวัตกรรมทางการศึกษา นั้นเราก็ต้อง scope มาให้มันอยู่ใน area ในสาขาหรือหลักสูตรที่เราเรียน อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ
ผมเห็นอันนึงจากที่อาจารย์อธิบายเมื่อกี้ครับว่า อาจารย์บอกว่ามันมีจุดอะไรในปัญหาจุดก็คือตัวแปร ถ้าในปัญหานั้นมองให้ออกว่ามันมีตัวแปรอะไร หรือมีอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาเช่นหน้ากากกับคุณภาพ หน้ากากกับการเรียนคุณภาพส่งผลต่อการถ้าได้ตัวแปร2อันในปัญหานั้นก็น่าจะเริ่มทำเป็นงานวิจัยได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็จะเป็นจุดเชื้อไฟได้อย่างดีเลยเป็นประเด็นให้มาสืบต่อได้
ซึ่งตัวแปรเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็น
อย่างเงี้ยค่ะ
keyword ให้เราไป สืบค้นวรรณกรรมได้
ถูกต้องถูกต้อง สำคัญเลยล่ะตัวแปรนี่เป็นตัวเดินเรื่องเลยค่ะตัวแปรตามด้วยนะตัวแปรตามที่เราไปเจอเนี่ยคือตัวเดินเรื่องเลยล่ะไปสืบค้นวรรณกรรมไปสืบค้นงานวิจัยในประเทศต่างประเทศไปดูว่ามันใหม่อะไรยังไงบ้างอย่างที่ครูพูดไปแล้วอันนี้คือตัวเดินเรื่องเลยล่ะค่ะ ใช่เก่งมากเลยจับ concept ดีมากเลยค่ะ นะคะ คนอื่นมีประเด็นอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะตอนนี้ชัยฤทธิ์กำลังพยายาม ขมวดให้เพื่อนๆได้ประเด็นไปด้วย คนอื่นมีประเด็นคำถามไหมคะใครที่ปิดกล้องจะเปิดมาถามกันบ้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราจะเน้นเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วก็สรุปองค์ความรู้อีกสักรอบหนึ่งนะคะตอนนี้ครูส่งแบบฟอร์มไปให้แล้วเชื่อว่าอาจารย์ปอส่งไปให้แล้วใช่ไหมคะแล้วแต่ละคนก็มีงานวิจัย เป็นบทความวิจัยเนาะที่เราไป search กันมาเป็นบทความใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นเล่มวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคจะได้
ที่อาจารย์บอกเขาบอกว่าให้เป็นแบบความวิจัยเท่านั้นครับผม
เยี่ยมมากเพราะว่าจะได้ใช้เวลาน้อยหน่อยเดี๋ยวมาทั้งเล่มจะอ่านกัน ไม่ทันวันนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเราจะเข้าสู่กระบวนการให้ลองประเมินบทความวิจัยกัน